สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Give Blood Talk รายการที่จะพาทุกท่านค่ะไปพบกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับการบริจาคโลหิต ในทุกวันจันทร์ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติค่ะ ทุกท่านเคยสังเกตไหมคะว่าในสถานที่รับบริจาคโลหิต จะมีจุดบริการน้ำดื่มไว้ให้สำหรับผู้บริจาค แล้วน้ำมีความเกี่ยวข้องกับการบริจาคโลหิตยังไง แล้วเพราะอะไรทำไมถึงต้องดื่มน้ำทั้งก่อนและหลังการบริจาคโลหิตทุกครั้ง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ในร่างกายของคนเราค่ะมีปริมาณโลหิตอยู่ สี่ถึงหก ลิตร เทียบกับน้ำประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด แก้ว แต่ร่างกายของคนเราค่ะมีความจำเป็นในการใช้โลหิตเพียง สิบห้าถึงสิบหก แก้วเท่านั้นค่ะ ซึ่งการบริจาคโลหิตในแต่ละครั้ง จะมีการเจาะเก็บโลหิตในปริมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ ซีซี หรือเทียบกับน้ำประมาณ สองถึงสาม แก้ว ซึ่งเป็นปริมาณที่เหมาะสมและไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แถมยังช่วยกระตุ้นให้ไขกระดูกทำงานได้ดีอีกด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ค่ะ ผู้บริจาคโลหิตจำเป็นจะต้องดื่มน้ำก่อนการบริจาคโลหิต ให้ได้ปริมาณเทียบเท่ากับจำนวนโลหิตที่จะเสียไปจากการบริจาคอย่างน้อย สามถึงสี่ แก้วเต็ม เพราะน้ำที่ดื่มเข้าไปค่ะ จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสโลหิต ไปทดแทนปริมาณโลหิตที่ถูกเจาะออกไปทันที ภายในเวลาอันรวดเร็ว และจะทดแทนได้เต็มที่หมดภายในเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงหลังการดื่มค่ะนอกจากนี้ค่ะ การดื่มน้ำก่อนและหลังการบริจาคโลหิต ยังช่วยลดอาการแทรกซ้อน หรืออาการรู้สึกไม่สบายตัวหลังการบริจาคโลหิต เช่น มึนงง สับสน อ่อนเพลีย ตาลาย วิงเวียนศีรษะ อาการเหล่านี้ค่ะสามารถป้องกันได้ด้วยการดื่มน้ำ เพราะน้ำจะเข้าไปช่วยกระตุ้นระบบประสาทที่ควบคุมการเต้นของหัวใจ และระบบไหลเวียนของโลหิตให้ปรับตัวดีขึ้นค่ะ และหากผู้บริจาคโลหิตมีอาการดังกล่าวค่ะ ให้รีบนั่งและนอนให้ศีรษะต่ำไว้เพื่อป้องกันอันตรายและอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ น้ำยังช่วยให้รู้สึกสดชื่น ลดความตึงเครียด ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี หัวใจทำงานดี และยังช่วยให้ความดันโลหิตกลับสู่สภาวะปกติได้อีกด้วยค่ะ เพราะอย่างนี้น้ำจึงเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญของผู้บริจาคโลหิตนั่นเองค่ะ ได้รู้ถึงประโยชน์ของการดื่มน้ำกันไปแล้วนะคะ ในครั้งหน้าก่อนการบริจาคโลหิต อย่ามองข้ามน้ำที่จุดรับบริจาคโลหิต แล้วดื่มน้ำทั้งก่อนและหลังการบริจาคโลหิตทุกครั้งให้ได้อย่างน้อย สามถึงสี่ แก้ว เพราะน้ำจะช่วยให้โลหิตไหลเวียนดีขึ้น รวมถึงยังช่วยป้องกันการเป็นลมหลังการบริจาคโลหิตได้ด้วยค่ะ หมดเวลาของรายการ Give Blood Talk แล้ว กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะท่านสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้แล้วทาง YouTube พิมพ์ Blood Donation Thai มีสาระน่ารู้อีกมากมาย รอให้ทุกท่านได้ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ